เดี๋ยวเราจะพาไปติดตามภารกิจของคณะกรรมาธิการติดตามเสนอแนะ และเร่งรัดการปฏิรูปประเทศ และการจัดทำและดำเนินการตามยุทธศาสตร์ชาติเกี่ยวกับเรื่องนี้กันนะคะ โดยพลเอกสิงห์ศึกสิงห์ไพรรองประธานวุฒิสภาคนที่ 1 ในฐานะประธานคณะกรรมาธิการตสรพร้อมด้วยคณะสมาชิกวุฒิสภาค่ะ ได้มีการลงพื้นที่ไปยังโครงการฝายห้วยวังถ้ำเสือตำบลปากปลาปลากอำเภอปลาปลากจังหวัดนครพนมนะคะ เพื่อติดตามผลสัมฤทธิ์ในการดำเนินการตามยุทธศาสตร์ชาติ และแผนการปฏิรูปประเทศในประเด็นการบริหารจัดการน้ำทั้งระบบค่ะ
ใช่ครับ โดยโครงการฝายห้วยวังถ้ำเสือนั้นนะครับสร้างขึ้นครับเพื่อเป็นแหล่งน้ำนะครับในการอุปโภคบริโภค และทำการเกษตรให้แก่ประชาชน และช่วยเหลือพื้นที่การเกษตรกว่า 500 ไร่นะครับซึ่งจากการติดตามผลสัมฤทธิ์ครับก็พบว่าโครงการดำเนินการแล้วเสร็จก่อนกำหนดระยะเวลาถึง 3 เดือนครับทำให้ชาวบ้านในพื้นที่นะครับได้รับประโยชน์ในการขยายพื้นที่ทำการเกษตร และสามารถปลูกข้าวนาปรังได้ จากเดิมเนี่ยที่ไม่สามารถปลูกได้นะครับเนื่องจากขาดแคลนน้ำส่งผลครับให้ชาวบ้านมีรายได้และก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นด้วยนะครับ
ค่ะ ถือว่าเป็นโครงการดีๆมากเลยนะคะ ที่ต่อยอดทำให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยสามารถที่จะมีรายได้จุนเจือคนในครอบครัว
ใช่
แล้วก็สามารถที่จะดำเนินชีวิตต่อไปได้ มีน้ำกินอุปโภคบริโภคใช้ได้อย่างเพียงพอค่ะ
ใช่แล้วครับ